เออตอนนี้ฉันโดนจับตัวมาอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ่ะอ่ะแล้วแล้วเฮ้ย ฮะอะไรวะเนี่ยเออฉันฉันอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะสวัสดีทุกคนครับทุกคนโอ้อย่ามายุ่งกับฉันตอนนี้พวกเราโดนจับตัวมาแล้วเนี่ย เออไอ้นายเออนายกำลังโดนจับตัวมาเพื่อให้เล่นเกมสุดโหดนะเว้ยเฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยว่าที่นี่มันที่ไหนกันครับเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วทำไมทุกคนมีหมายเลขชื่อกันหมดวะเนี่ยหนึ่งหนึ่งแปดสามห้าสี่พระเจ้าช่วยเออตอนนี้ฉันอยู่ไหนฉันอยากออกนอกประตูนั่นประตูหรือเปล่าเออสงสัยนั่นจะเป็นประตูเออเออพวกเราวิ่งเดี๋ยวตอร่าเร็วประตูเปิดไม่ได้เออเออเอาไงดีท่านผู้คนทุกคนเอาไงดีเออเอาละพวกเราเอาไงดี เฮ้ยเอาละทุกคนตอนนี้ทุกคนเสียงเพลงหยุดแล้วนะเอาไงดีทุกคน โอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เฮียอะไรละกูไปแล้วหนีแหละเออนี่กูถีบหนึ่งอ่ะถีบสองอ่ะถีบสามก็ถีบมั่วละเออเอาดิเอาดิอ้าวอ้าวไม่มีใครตีกูด้วยเออถีบหน้าไปดิไม่รู้แบบเบอร์ไหนอ้าวอ้าวอ้าววิ่งชนกันแล้วเออเอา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 ไปแล้วเว้ยเออเอาที่นี่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวโอ้ช่วยด้วยฉันติดบั๊กฉันอยู่ใต้ดินโอเคเดี๋ยวช่วยเออลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอเคช่วยได้เยอะแล้วโอเคตอนนี้ฉันเอาปืนกลดีกว่าสงสัยฉันเป็นอันนั้นหรือเปล่าโกโกวาหรือเปล่าเป็นไปได้ไหม กูว่ากูเป็นโกโกวาแน่ๆเลยว่ะผมเป็นผู้คุมกฎท่านผู้ชมผมไม่ใช่เป็นผู้เล่นนะครับนะผมคือผู้คุมกฎนี่แน่เอาละไอ้พวกโง่ตายกันให้หมดซะ โอ้โหอย่างหนุกนะครับนะเออตายกันให้หมดซะ อย่า มันโว้ยอย่าฆ่าคนอย่า ยิงให้หมดเลยอย่า โอ้ฉันของโลกใบนี้ของโลกใบนี้ฉันของโลกใบนี้ มาเลยใช้หมัดนี่ผู้คุมกฎนี่ผู้คุมกฎเปิดโปรนะครับนะนี่เปิดโปรต่อยหน้าคนอื่นโดยไม่ผิดกฎหมายนี่เนี่ยเออปัจจปันตี้เนี่ยต่อยหน้าไปดิต่อยหน้าไปดิเออต่อยหน้าไปต่อยหน้าไปเออเออเลิกใช้ได้ยังเนี่ยพลังเนี่ยกูไม่อยากใช้แล้วเออมันโกงคนอื่นเขานะครับมาเออโอ้โหผู้คุมกฎไล่ฆ่าคนอื่นนะครับโกงชะมัดญาติโอเคโอเคโอเคต้องหา เอ เค เอ เค ได้แล้วมาสามเหมือนเดิม หนีกันซะพวกโง่แต่แกยังอยากได้ตังค์นี่แน่เอาไปกินซะ มันมีกี่คนทั้งหมดวะเนี่ยในเกมเนี่ยนะครับนะเอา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 ไปดีปืนคนนะครับมาแล้ว ใช้หมัดลมไปนี่หมัดกระจายหมัดลมนะครับนะเออมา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  เออสรุปมันจะมีใครผ่านไหมเนี่ยถ้าผมเป็นผู้คุมเนี่ยเอาเอาเอาตอนนี้มีการเกิดการเกเรเกิดขึ้นไว้เฮ้ยกำหมัดไว้เฮ้ยเอาจะลุมคนคนเดียวนะครับจะลุมเบอร์สองสองสี่นะครับนะเออเอาแหละเอาแหละเดี๋ยวฉันจะช่วยแกเองออกมานี่แน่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 เออฉันจะเหลือเบอร์นายไว้นะสี่ห้าหกนะครับเออเออเออตะกี้มันเบอร์สองสองสี่นี่หว่าอ้าวเบอร์สองสองสี่หายไปไหนวะตะกี้นะครับปัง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  ปังสองสองสี่สองสองสี่ป่ะนี่แน่อะไรมึงหรอกนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เกมนี้มันต้องหนีไม่ใช่หรอไอ้พวกเสื้อเขียวเนี่ยเฮ้ยนะครับโอ้โหมึงยืนนี่กูยิงเล่นเลยอ้าวดูชุนชนแก่แล้วแก่แล้วไงล่ะปะโถนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฟับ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 ตอนนี้เหลือเก้าคนสุดท้ายนะครับนะใครเป็นผู้รอดชีวิตมันก็ขึ้นอยู่กับผมเลือกป่ะนะครับนะนี่แน่เออนี่แน่เหลือใครดีนะครับนะเออไอ้นี่บอกอู้เกแกฆ่าผัวฉัน นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เออไอ้นี่นักเลงเหรอเรียบร้อยโดนยิงไปดีนะครับนะอ้าวไอ้นี่เป็นไงนี่ตายไปนะครับเหลือสองคนสุดท้ายเอาให้ใครรอดดีสามห้าสี่หรือว่าสามสองสี่นะครับเอาให้ใครรอดดีท่านผู้ชมไม่รู้แหละเสี่ยงโชคนะครับนะผมจะลองใช้หมัดลมดูนะครับนะ นี่หมัดลมแล้วก็ เสี่ยงโชคว่าใครจะรอดนะครับนะโอเคมาดูกันผมจะลองถีบดูกลางๆนะครับนะ ดูที่จะโดนใครอ้าวไม่โดนใครวะโชคดีว่ะ เออโดนคนแก่นะครับนะเออเรียบร้อยนะครับไอ้นี่บอกอู้ฉันรอดแล้วรอดเตี่ยมดิกูต้องฆ่าให้ครบนะไม่งั้นกูไม่ชนะนะครับโทษที <laughs> เรียบร้อยนะครับจบเกมโอ้โหทั้งหมดมีสองร้อยห้าสิบห้าคนปะโถเยอะชิบหาย อ่ะเอาละครับต่อมานะครับนะผมเป็นผู้คุมเอาละครับต่อมานะครับผมรู้สึกว่าตัวผมอุ้ยจะเป็นผู้คุมนะครับนะเพราะว่าผมมีปืนนะครับนะเอาล่ะนะครับนะตอนนี้ใครทำผิดกฎนะครับนะอู้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มจะฆ่าฉันเลยนะฉันกำลังเรียกทรัพย์อยู่ฉันคือเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดเออเอาล่ะนะครับนะใครช้าโดนฆ่าหมดแน่นะครับนะเออเออฉันจะไม่พลาดฉันจะไม่พลาดฉันจะเอาตังค์ไปรักษาแม่ เอาล่ะนะครับนะมาดูกันนะครับว่าใครจะพลาดนะครับนะเฮ้ยผมเห็นเจนี่มันพลาดนี่แน่ยิงไปตายหนึ่งนะครับเรียบร้อยเออโอ้ฉันอ่ะไม่แพ้หรอกไม่แพ้แต่จะโดนพูดทีกับนี่แหละเรียบร้อยเออยิงซ้ำไอ้นี่อะไรมึงอะไรมึงอะไรอะไรอย่ามองหน้านะเว้ยอย่ามองหน้าห้ามมองหน้าจะเป็นห้ามมองหน้าเฮ้ยทุกคนอย่าไปมองหน้ามันเอาละเอาละไอ้นี่อะไรนี่นี่โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถีบหน้าเบียดนี่โดนตัดตัวไปเลยนะครับนะเออไอ้นี่บอกโอ้โห นี่โดนเสียไปนะครับนะนี่โดนปักไปดินี่แน่ห้ามมองหน้าเว้ยเกมนี้อ่าไอ้นี่สี่ห้าหกนี่โดนตัดไปดิโอ้โหตัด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 โอ้โหนะครับนะเฮ้ยเกมนี้ห้ามสบตาฉันอ้าวอ้าวไอ้นี่อยากลองของอยากลองของอยากลองของเหรอ อยากลองของเหรอฮะอยากลองของเหรอ ฮะมีใครอยากโดนไหมนี่นี่มีพ่นไฟด้วยมีพ่นไฟด้วยอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะฉันเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังแกะสลักน้ำหวานอยู่ น้ำหวานเหรอนี่โดนไฟเผาไปหน่อยเป็นไงล่ะเรียบร้อยไอ้นี่มาอินดี้อะไรคนเดียวนี่แน่อินดี้เหรอตายซะนี่แน่นี่แน่นี่แน่สรุปแล้วกูแม่งโคตรเผด็จการเลยนะครับนะ ก็คือไม่ได้มีใครทำผิดเลยด้วยซ้ำนะครับแต่กูฆ่าเอาเองเลยนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะนะครับอ๋อมีตีกลองด้วย เออเจ๋งเว้ยเฮ้ยเออไปไปติดซะไอ้ตุ๊กแกนะครับนะอ้าวอ้าวอ้าวรู้สึกอยากมีเรื่องไหมพวกนี้อ้าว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 เออเออเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเออมันต่อต้านว่ะมันต่อต้านว่ะเฮ้ยฉันเป็นผู้คุมนะเว้ยเฮ้ยผู้คุมแล้วไงวะผู้คุมแล้วแม่งทำอย่างนี้กับนักโทษได้เหรอนะครับแกไม่ใช่นักโทษแกเป็นผู้เล่นเกมนี่เลยนี่นี่นี่ติดไปซะนี่ติดไปดินะอยากติดอีกไหมฮะอยากติดอีกไหมถ้าไม่อยากติดก็กลับไปเล่นเกมไม่กลับเว้ยนี่เนี่ยเกมบ้าอะไรฆ่าคนเออเอาเลยเว้ยต่อยกันเองเลยเว้ยเออเอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดินี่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  อ่ะไอ้นี่มองอะไรมึงมองอะไรดิมึงมองอะไรเออนี่อย่ามองเว้ยอย่ามองอย่ามองเอออ่ะอ่ะอย่ามองกูบอกว่าอย่ามองไงเล่าไอ้นี่ไปให้ เปลวไฟนรกเผาซะนี่ นี่ไปให้เปลวไฟนรกเผา เผาซะเออนี่โอ้โหโดนเผาทั้งเป็นเลยนะครับท่านผู้ชมดูดินะครับมาอ้าวอ้าวใครอยากโดนเผามั่งมามามานี่แน่ปิวไปซะนะครับ ใครอยากโดนมีดตัดมั่งนี่ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละรอมีดตัดโอเคฉันอยู่ตรงนี้แหละอ่ารอนะอ่าไอ้พวกนี้โอ้โหหน้าตาเหมือนกันหมดนี่แน่อ่ะตีกูเลย ตีกูเลยเอามามาใครอยากเข้ามานี่มาเลยมาเลยมาเข้ามาดิเออเข้ามาเดี๋ยวมึงได้ขาขาดมาดิอู้แกก็ออกมาดิวะ ไอ้พวกนี้ครับนี่ไอ้พวกนี้คือผู้เล่นกบฏนะครับนะที่ต่อต้านเกมนะครับนี่นี่โดนตัดไปดิโดนตัดไปดินะครับนะเออเออเอาไอ้นี่เล่นอะไรกันนี่โดนตัดตัวไปโดนตัดไปโดนตัดไปเออโดนตัดไปดินี่แน่ยิงไปดีนะครับส่วนคนอื่นยังเล่นอยู่นะครับนะเออยังเล่นตามกฎอยู่นี่อะไรเรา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  อะไรเรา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  เอาละครับตอนนี้ผู้คุมชิบหายแล้วนะครับผู้คุมไม่มีอาวุธครับ <laughs> ชิบหายออกมาได้แล้ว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  เอาละครับตอนนี้เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับนะนี่แน่ เออเอาละทะเลาะกันเยอะเออเออ ใครเป็นผู้รอดชีวิตนะครับมามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นหมายเลขไหนนะครับ ป้าม ป้าม นี่ไอ้พวกผู้เล่นกบฏนะครับนะเอาละครับตอนนี้ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับนะนี่ถีบไปดิโดนไฟเผาไปโดนไฟเผาไปนี่เนี่ยโดนไฟเผาไป เอา อะไรวะเนี่ยกูตายโดนไฟเผานะครับนะผู้คุมตายเองนะครับนะเอาแล้วใครจะทำเกมนี้จบวะเนี่ย เอาละครับต่อมาเป็นผู้คุมใน Squid Game ทำได้ไม่ดีนะครับนะเลย มาเปลี่ยนตำแหน่งกลายเป็นยากุซ่านะครับนะแทนนะครับซึ่งเรามีอาวุธเพียบเลยนะครับซึ่งพวกนี้บอกว่าฮู้เอาล่ะอ๋อเรามาตีกันเอากูทำอะไรผิดวะเนี่ยกูยังไม่ได้เริ่มตีใครเลยเนี่ยเอออ่ะนี่ละถีบไปก่อนเออเออมาดิมาดินี่แน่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 โอ้โหอึดจังเลยว่ะอึดเกินนะครับนี่จะลูกซองกูไอ้พี่ใหญ่เนี่ย นี่แน่อัดหน้าไปดิแขนขาดนะครับมึงยังสู้อีกเหรอโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยนี่นี่เจอลูกซองอัดไปโอ้โหเยอะเกินนะครับนี่แน่นี่แน่อย่าฟื้นนะมึงอย่าฟื้นอย่าฟื้น เอ้ยจะประจับจะไอ้ดีดาบซามูไรว่ะ เอาดาบซามูไรมาสู้กับกูเหรอนี่แน่โอ้ยไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นซามูไรมาก่อนนี่แน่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  เออ นี่หมัดลงไปเอออย่ามานะมึงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ลูกซองอัดหน้าไปดิลูกซองอัดหน้าไปอัดหน้าไป อัดหน้าไปโอ้โหเยอะเกินนะครับนะอะไรวะเนี่ยนะครับโอ้โหเยอะมากเยอะเกินเยอะเกินไปแล้วนะครับนี่นี่โดนใส่หน้าแม่งเลยนะครับไม่อยู่แล้วเว้ยเออเอาลูกซองมาอีกลูกซองมาอีกนี่แน่ เอ้ยนี่แน่ นี่แน่มึงจะฟันอะไรกูนี่อะถีบหน้าแม่งไปก่อนเออ เออเออมีคนผิวดำด้วยเว้ยเฮ้ยยากุซ่าบ้าอะไรผิวดำว่านะครับนี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้เยอะมากครับโอ้โหไม่รอผมแล้วเออเออไปแล้ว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 เออเออเออไปนะครับนี่แน่โอ้โหอย่าไปกูนะครับหาเรื่องนี่ฟันหน้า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 โอ้โหจะชนะได้ไงเนี่ยกูชนะได้ไงเออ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 มาดิมาดิมาดิตัวขาดตัวขาดมึงจะทำอะไรอะไรอะไร ตอนนี้ปืนผมหมดแล้วเหรอผมอยากรู้นะครับนะอ่ะผมเอาที่ช็อตละกัน นี่ช็อตมันช็อตพวกมันช็อตพวกมันนี่ช็อตพวกมันช็อตพวกมันไว้นี่ช็อตพวกมันช็อตพวกมันเออช็อตพวกมันไว้เออเออมาดิมาดินี่แน่เจอหมัดลมไปดินะครับตามด้วยดาบซามูไรต่อฟัดหน้าฟันหน้าฟันหน้านี่นี่อย่าลุกนะเว้ยอย่าลุกวะจ้า เออเออเออมาดิ มาดิ มาดิเออตายหมดยังโอ้แม่งเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับมาดูดิอีโต้ยังปักแถวเนี้ยนะครับนี่ โดนใส่แม่งเลยนะครับนะเออ อันนี้คืออะไรอ่ะไม่เคยใช้เลยนะครับนะเอาลูกตุ่มแล้วกันนี่เนี่ยฟาดฟาดหน้าเออโคตรแรงโคตรแรงครับน้องๆเออประจับนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ดาบสมุไรไปต่อนี่ฟาดหน้าฟันหน้าเคมาฉันมาแล้วโอ้โหลุยเดี่ยวนะครับนายสมุไรลุยเดี่ยวเออมาดินะครับลูกลูกซองลูกซองเอ้าลูกซองมาตกอะไรนี้นี่เนี่ยฟาดหน้าไป นี่แน่นี่แน่เออฉันต้องจัดการพวกซามูไรให้หมดนี่แน่อย่าให้มันเหลือแม้แต่เสี้ยวนะครับโอเคเอาละพลังหมัดล้มนี่แน่เอออย่าลุกมานะเว้ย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 เฮ้ยเจอหัวหน้าแล้ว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 นี่เจอหมัดลมไปดิเป็นไงไม่เข้าว่ะไม่เข้าว่ะเออแม่งเก่งว่ะเออแม่งเก่งว่ะตายไปดิเก่งก็ตายครับเก่งก็ตายเก่งก็ตายไม่มีทางรอดนี่แน่เรียบร้อยหมดยังสองตัวเท่านั้นนี่ตัวเดียวตัวไหนอยากรู้อู้เหลือฉันนี่ฉันน่ะเฮ้ยฉันยังสู้ดิฉันถือไม้กระทา ฉันถือไม้กระทา ไม้กระทาเตี่ยมึงดิตายเรียบร้อยนะครับจบเกมนะนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเล่นมั่วพอสมควรเมื่อกี้เล่น Squid Game ไปแล้วอยู่ดีก็มาซามูไรซะงั้นก็โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบายสำหรับเกมอ่า Paintethetownred นะครับก็จุ๊บๆสนุกก็เดี๋ยวมาเล่นอีกแล้วกันนะครับบ๊ายบาย